สวัสดีครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ เป็นตัวนี้ ไฟฉาย ของ ledlenser นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่นะฮะสีจะเป็นรุ่นใหม่หน่อยรุ่น limited นะฮะสีเขียว เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องดูเลยว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ นะฮะข้างในกล่องก็จะมีนี่ครับ ตัวไฟฉายสีเขียวนะครับ รุ่น limited เลยตัวนี้ เพิ่งจะเข้ามาใหม่เลยนะฮะ แล้วก็จะมีถ่านนะฮะ เป็นถ่านชาร์จนะครับตัวนี้ นะครับผมแล้วก็สายชาร์จ สายชาร์จแล้วก็แปะแค่ตรงนี้ เวลาจะชาร์จแบตนะครับ เป็นตัวเหมือนตัวแม่เหล็กนะไฟมันจะได้ถึงสามร้อยลูเมนสว่างสุดนะครับ อ่าแล้วก็จะลงมาก็จะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบลูเมนแล้วก็ห้าสิบลูเมนแล้วก็เป็นไฟกระพริบ นะฮะห้าลูเมนนะฮะ จะมีข้างกล่องบอกหมดเลย ตัวนี้เราแค่ใส่ถ่านเข้าไป นะฮะ แล้วก็ปิดฝา ล็อกปุ๊บ แค่นี้เอง ก็มาเปิดไฟดูกัน นี่ครับ ไฟสีขาวระดับแรกนะครับ แล้วก็ระดับสองนะฮะ แล้วก็ระดับสามครับเนี่ยสว่างสุดคือหกร้อยลูเมนนะครับตัวนี้นะครับผม แล้วก็เป็นไฟกระพริบ ถ้าเราอยากได้ไฟสีแดงตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีแดงได้นะครับ เรากดแช่ไว้เลย นะครับจะเป็นสีแดง อ่าเป็นไฟแดง ไฟแดงก็ปรับได้ครับ ไฟแดงปรับได้สามระดับเหมือนกันแต่ถ้าไฟสีขาวจะปรับได้สี่ระดับ และตัวนี้มันจะมีสีเขียวๆเนี่ยครับเรืองแสงตัวนี้เผื่อเวลาเราปิดไฟแล้วเราวางมันหามันไม่เจอมันจะมีตัวนี้เรืองแสงขึ้นมาอ่าครับผม ก็อย่างตัวนี้ก็ที่ผมมารีวิวให้ดูก็คือมันเป็นตัวใหม่รุ่น limited นะฮะอย่างวันนี้ผมก็ รีวิวจบแล้วนะครับเพียงเท่านี้ ก็ถ้าอยากให้ผมรีวิวตัวไหน อีกครั้งหนึ่งหรือว่าจะมาให้ผมรีวิวคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะฮะอ่าตอนนี้เดี๋ยวผมขอตัวนอนก่อนแล้วกัน อยู่ที่เต็นท์เนี้ยครับผม